โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำเช้าวันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์ ในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเช่นเคยนะครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับคุณเปาครับ
วันนี้มุมมองเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าทางอาจารย์พี่หมีคุยไว้ว่ามันน่าจะลงใช่ไหมฮะ แล้วมันลงหนักมากจริงๆ วันนี้หลายๆคนก็อยากจะรู้แล้วว่ามันจะลงต่อไหมครับ หรือว่ามันจะย้อนกลับขึ้นมาบ้างหรือเปล่าครับวันนี้
อืมครับก็หลักๆเลยไม่ได้มีข่าวสารอะไรนะครับน่าจะเป็นการที่เอ่อตลาดมองแล้วว่าไม่มีประเด็นอะไรเล่นแล้วก็พร้อมใจกันเทขายลงมานะครับอ่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติไปนะครับถามว่า volume เมื่อวานที่มันเทขายเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าสำหรับถามผมนะลงมาประมาณขนาดนี้นะครับสามสิบกว่าเหรียญสี่สิบเหรียญเนี่ยผมว่าไม่ได้เยอะอะไรถ้าเป็นเรื่องเทขายจริงมันควรอาจจะลงได้เป็นร้อยเลยก็ได้นะครับแต่อ่าอยากให้คิดอย่างนี้แล้วกันเนาะว่าลงมาครั้งเนี้ยเมื่อวานแต่ทีเนี้ยราคาวันนี้ได้ปรับตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะไม่ได้มีปัจจัยอะไรนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวพอเอ่อกระแสชุดที่สองนะครับผมมองในด้านเทคนิคไปเลยแล้วกันเนาะน่าจะมีการปรับตัวลงได้อีกครับอ่าแต่เดี๋ยวเอ่ออาจจะเป็นช่วงบ่ายๆบ้านเรานะครับน่าจะลงครั้งหนึ่งโดยที่ราคาน่าจะต้องต่ำกว่าไฮเออโลเดิมเมื่อวานนะครับที่ลงไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับอ่าแถวนั้นน่าจะต้องลงไปต่ำกว่าอีกครั้งหนึ่งรอบเนี้ยอาจจะแหย่ปลายไปนิดนึงแถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แถวทรงนี้นะครับแต่จบตรงนี้เราจะไม่เล่นลงแล้วนะครับเราต้องออกออกจากตลาดออกมาก่อนออกมาตีตั๋วชมก่อนนะครับแนะนำก็คือวันนี้จะเล่นฝั่งลงเป็นครั้งสุดท้ายครับ
โอเคครับ ผมได้ยินแบบนี้ว่าฝั่งลงครั้งสุดท้ายนี่เหมือนกับขาบายเขาจะเริ่มชื่นใจหรือเปล่าครับ แต่จริงๆเราก็มองแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าราคาทองคำอย่างที่แนวโน้มที่อาจารย์พี่หมีให้ไว้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงต่อได้อยู่ ทีนี้หลายคนที่อาจจะยอมแล้วล่ะครับสำหรับฝั่งบายเนี่ย ถ้าเขายังถืออยู่ตรงนี้สูงกว่าจุดไหนครับที่อาจารย์พี่หมีคิดว่ามีปัญหาแล้วควรที่จะต้องคัด เอส แอล แล้วครับ
หมายหมายถึงฝั่ง sell ใช่ไหมครับ
หมายถึงฝั่ง buy ครับคนที่ถืออยู่จุดสูงๆเลยครับผม
ของถูก อ๋อจุดสูงๆนะครับจริงๆอ่ะเราต้องยอมกันตั้งแต่เมื่อวานที่เราคุยกันคือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับเราต้องยอมกันตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแต่ถ้าถ้ายังถือกันอยู่รอบนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นจบลงรอบนี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยแล้วดีดสลับขึ้นไอ้ดีดสลับขึ้นนี้ผมก็ไม่ confirm นะว่าจะได้แค่ไหนแต่เบื้องต้นผมมองไว้แถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า คือโอกาสดีดขึ้นมาได้แนะนำให้ stop loss ตรงนั้นละกันแต่ไม่แน่นะขึ้นมาครั้งนี้อาจจะมีเรื่องข่าวพวกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะมาช่วยดันขึ้นก็ได้ นะครับแต่ข่าวโอกาสที่จะดันขึ้นมีแค่เรื่องเดียวแล้วที่เหลือก็จะเป็นการจ้องจะหาเทขายทองอย่างเดียวซึ่งผมก็ยังมองเป้าใหญ่อะลงไปแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับยังคงมองยาวเพราะฉะนั้นฝั่ง buy ผมแนะนำให้ขึ้นมาขาดทุนที่น้อยสุดและ stop loss ออกไปแล้วเดี๋ยวเราหาจุดเล่นฝั่ง sell ดีกว่าแต่วันเนี้ยหลักๆเลยผมอยากให้เอ่อดัก sell แถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับหรือถ้าไม่ถึงก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ได้เล่น sell ลงมาทำกำไรปิดก่อน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็คือพูดง่ายว่าตรงนั้นมันเป็นแนวรับแนะนำให้ปิดก่อนก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ก็ได้เท่าโลเมื่อวานก็ได้นะครับปิดทำกำไรออกมาก่อนแต่กรณีถ้าเกิดมันเกิดสวนขึ้นมาถ้าเกิดเราเล่น sell แล้วมันสวนกลับขึ้นมาแนะนำให้ stop loss หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด นะครับ
โอเคครับก็เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับสรุปก็คือนักลงทุนที่ติดหน้า buy อยู่นะครับอาจจะต้องรอกราฟย่อขึ้นไปแล้วก็ทำการแบ่งคัดนะฮะจะได้บอกว่าเป็นการลดการบาดเจ็บมากที่สุดครับก่อนจะจากลากันไปในวันนี้นะครับกระผมขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ท่านใดที่สนใจที่จะเข้าใช้บริการห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมีนะครับสามารถอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยแต่อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับที่ว่ามีอัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนเข้าไปดูใน Facebook Page เทรดทองต้องรู้ก่อนนะครับและดูรีวิวก่อนนะถ้าเกิดสนใจจริงๆเนี่ยค่อยแอดไลน์แล้วก็เข้ามาก็ได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ